สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับผม ก็หายหน้าหายตากันไป <laughs> สักพักหนึ่งเลยนะครับผม เช่นเคยครับ ติดภารกิจทางบ้านนะ ตัวเล็กก็ ลูกผมนั่นแหละกำลังจะเข้าอนุบาล2นะครับผม ก็เรียนซัมเมอร์อะไรพวกนี้นะ วันนี้ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเวลาในการเข้านอนเวลาในการตื่นเช้าหน่อยก็เลยแบบว่า หาเวลามาทำคลิปไม่ได้นะ วันหยุดก็ภารกิจเยอะมาก ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลเชงเม้งนะ เรียกว่าใกล้ไม่ได้สิ ผม ที่บ้านผมก็เพิ่งไปเชงเม้งมาเมื่อวันก่อนนะวันอาทิตย์นะครับผม คือไปก่อนเทศกาลที่เขาจะเริ่มกันนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถมันจะติดนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดที่ไปเชงเม้ง กับทางที่บ้านนะ ก็อย่าลืมใส่แมสใส่อะไรกันไปด้วยนะ เพราะว่า ช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะกันมากๆเลย อากาศไม่ดีเลยแหละครับผม นะฮะโอเค เดี๋ยวเราเข้ามาเกี่ยวกับข่าวแล้วกันนะครับผมที่มีอัปเดตเข้ามาภายในเกมนะ ก็ตอนนี้กลางเดือนกุมภาพันธ์นะเอ้ยกุมภาป่ะ ตอนนี้กุมภามีนาแล้วสิ <laughs> ลงวันลงคืนนะ ตอนนี้กลางเดือนมีนานะ ตัวละครที่ return กลับมาก็คือเจ้าปู่นะครับผม ปู่ซิลเวอร์แฟงนะ เป็นร่าง SSR บวกนะครับผม ก็สำหรับตัวนี้ก็จะมีดีในเรื่องของการ ulti หมู่นะ แล้วก็จะมี เป็น passive เกี่ยวกับการหลบหลีกนะครับผม คือผมอะ ใจจริงนะผมอยากเล่นตัวนี้มาก ก็คือว่า คือในเมื่อตัวละครหรือว่า item เราอะ เป็นรองอะผมมองว่าถ้าสมมุติว่า item เราเป็นรองอะเราก็จะต้องไปหวังพึ่งเปอร์เซ็นต์ไอ้ที่สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้อย่างเนี้ยไอ้พวกเปอร์เซ็นต์การหลบหลีก คือถ้าวัดกันตรงๆกับทีมฝั่งตรงข้ามสมมุติว่า ทีมเราพลังน้อยกว่าเขายังไงก็แพ้ แต่ถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์ในการหลบหลีกหรือเปอร์เซ็นต์ในเกี่ยวกับค่าอื่นๆน่ะที่ใช้ดวงอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม ถ้าเราดวงดีเกิดมาหลบหลีกได้เรื่อยๆยันจบเกมหลบหลีกติด 100% ตลอด เราก็จะสามารถพลิกเกมได้ แต่ว่าอย่างนั้นแหละคือ มันต้องแลกด้วยกับ ตัวดำนะ ซึ่งตัวดำผม ไม่พอ <laughs> จริงๆผมมีตัวละครแล้วเมื่อรอบก่อนสุ่มได้มาแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวเข้าไปดูตัวละคร แต่ก็ไม่ได้ปั้นนะครับผม เอามาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมแค่2ดาวนะ ก็คือได้มาเฉยๆ แล้วก็ ไม่ได้ปั้นมัน ก็คือตัวดำตอนนี้ผมไม่พอไป ซื้อไอ้รู้สึกคอใหม่ผมลืมแล้ว ตอนนี้คอ เป็นคอเกริวกันซุปนะของในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมกำลังจะรอ return อยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเดือนหน้าหรือว่าอีกเดือนนึงนะ รู้สึกว่าเดือนนี้เป็นปู่ซิลเวอร์แฟง return ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมต้องไปดูในตารางอีกทีนึง คือผมทำแล้วก็อัปโหลดพออัปโหลดเสร็จ เวลาเพื่อนๆคอมเมนต์หรืออะไรกันในกลุ่มอะมันก็จะตกไป ผมจำได้ว่าผม pin ปักหมุดไว้แล้วนะแต่ไม่รู้มันหายไปไหน <laughs> เดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงว่าผมทำการอัปเดตไปถึงเดือนไหนนะครับผมเกี่ยวกับ ตารางตัวละครนะครับผม คราวนี้ผมมองว่าผมอาจจะไม่ทำตารางตัวละครที่เป็นการคาดเดานะ เพราะว่า เอาจริงๆ เท่าที่เราเล่นกันมาเซิร์ฟญี่ปุ่นเรา มันคาดเดาอะไรกันไม่ได้เลย <laughs> ก็แล้วแต่ทางผู้พัฒนาเกมจะเอาตัวละครไหนเข้ามาก่อนนะครับผม ก็เราก็ได้แต่เล่นตามเขาไปนั่นแหละ ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมตั๋วเตรียมทรัพยากรเราให้เพียงพอในการอัปเกรดตัวละครที่กำลังจะเข้ามาที่แบบเราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะไปทำตารางตัวละครเก่าๆ ที่เข้ามาไปแล้วนะ เราจะได้ดูได้ว่าถ้าเราต้องการที่จะเอาตัวละคร return ไอ้ตัวนั้นนะจะมาภายในเดือนไหนนะครับผม อย่างเนี้ยผม รอเกริวกันซุป return ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาเดือนไหน <laughs> โอเค นอกเหนือจากตัวละคร return นะ ก็จะมีกิจกรรมที่เข้ามาพร้อมกันนะครับผม ตรงนี้ ผมพาเข้าไปดูนะครับ จะเป็นกิจกรรม retweet นะ ก็คือว่า เวลาใน Twitter นะของทางเพจ Official ของทางญี่ปุ่นนะ ที่มันชื่อว่า OPM_app game เนี่ยนะครับผมเขาจะมีทำการโพสต์นะครับผม โพสต์เกี่ยวกับการกิจกรรมไอ้ตัว สุ่มของเจ้าตัวปู่ซิลเวอร์แฟงร่าง SSR บวกนะครับผม แล้วเขาจะให้เราทำการ retweet นะ ถ้ายอด retweet ถึงตามเป้ามันก็จะมีการแจกนะครับผม อย่างถ้าถึง 250 นะ จะได้เพชร100 นะ แล้วก็ 500 ก็ได้เพชรอีก 100 นะครับผม เป็น 200 แล้ว แล้วก็ถ้าถึง 1,000 ทวิตนะครับผม ก็จะได้เป็น 300 เพชรนะครับผม เป็นเพชรฟรีนะ แล้วก็จะเป็นได้เศษเจ้าไอเทมเฉพาะอีก 5 ชิ้นนะครับผม ส่วนวิธีการนะ ก็คือกดเข้าไปที่ลิงก์นี้เลย ตัวระบบนะ มันก็จะ redirect ไปที่เจ้าหน้าเพจ One Punch Man Server Japan นะครับผม ของ Twitter นะ ถ้าใครมีแอปมันก็จะขึ้นแอปนะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ติดตั้งแอปนะ มันก็จะเข้าไปด้วยตัวเว็บเบราว์เซอร์นะ โอเค แล้วก็มาดู หน้ากิจกรรมนะครับผม มันจะ กิจกรรมประมาณเนี้ย ตรงนี้ละมั้ง อ่ะ ขึ้นมาตรงนี้เลย อันนี้มั้ง อันนี้อะไร1080นี่คืออะไรเนี่ย ใช่หน้านี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ กิจกรรม retweet อันนี้น่าเป็นข่าวเกม น่าจะหน้านี้นะ น่าจะหน้าแรกนี่แหละ ที่เขาปักหมุดไว้ โอเค เราก็มาทำการนะครับผม กดเจ้าไอ้รูป ลูกศรวนๆนี้นะ แล้วกด retweet ไปนะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 500 นะครับผม ก็ เราก็จะได้เพชรมาแล้วนะ 200 เพชรนะครับผม ก็จริงๆเราไม่ต้องไปเข้าร่วม ผมมองว่ายอดมันก็ถึงแหละ แต่ว่าถ้าใครที่มี account ของ ตัว Twitter อยู่แล้วก็ว่างๆสะดวกก็ สามารถเข้ามาช่วย เพื่อนๆในการช่วย retweet นะครับผม ยอดก็จะได้ถึงได้เร็วขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่เกมก่อน เกมผมมันเนี่ยชอบสลับไปสลับมาแล้วจอมันดำแบบเนี้ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเคมันกลับมาแล้ว ก็สำหรับข่าวก็ประมาณนี้นะที่มีอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมไม่ก็วันมะรืนน่ะมันจะมีไอเทมเฉพาะนะครับผมของปู่ซิลเวอร์แฟงเข้ามาแล้วก็จะมาพร้อมกิจกรรมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเข้ามาให้เราเล่นนะครับผมก็ระหว่างนี้ก็ดองๆกระป๋องม่วงกันไว้ด้วยนะครับผม แต่ว่ากิจกรรมรอบที่แล้วอ่ะที่เจ้าตัวสตามะกับเจนอสอ่ะที่มาพักผ่อนนะ ก็เล่น กระป๋องม่วงที่ผมดองไว้ตรงเนี้ยที่สำรวจอ่ะตอนนี้เหลืออยู่แค่20ครั้งเอง ผมดองไว้ตั้ง 700-800 นะ <laughs> ผ่านไม่หมดเลยสุ่ม สุดท้ายก็ได้ของไม่ครบแหละแต่ว่าก็ได้ในของที่ต้องการอยู่เหมือนกันนะ อย่างเจ้ากล่องนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูนะกล่องมันอยู่ไหนเนี่ย กล่องนี้วะ10กล่องเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะ ใช่ ในของรางวัลอ่ะมันจะมีอยู่กล่องนะครับผมก็ไม่ทันได้แปลนะแต่ว่ามันจะเป็นได้ทั้งหมด10กล่องเนี่ยเราสามารถเอาเศษเนี่ย มาแลกนะครับผมอ๋อ50เศษเลยเหรอ โอ้ <laughs> นึกว่ากิจกรรมใจดีมันจะแจกเป็นให้หินปีศาจหินฮีโร่นะครับผมคือมันให้เศษนั่นแหละ มันให้ทั้งหมดแค่10กล่องนะครับผม10กล่องก็ได้10เศษ แต่คราวนี้เท่าที่อ่านก็คือว่า มันต้องใช้ทั้งหมด50เศษนะครับผมถึงจะรวมเป็นหินได้ชิ้นหนึ่งโอ้อุตส่าห์คิดว่าเจ้าตัวเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นใจดีแจก แบบเศษเป็นหินแล้วก็มารวมได้เลยนะครับผม สรุปว่ายังไม่ได้นะต้องรอกิจกรรมหน้านะเอามารวมกันให้ครบ50ชิ้นนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ